ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่96ลืมอิจฉา วันรุ่งขึ้นหลังจากที่พบลั่วชิงหยางกับสามีโดยบังเอิญทั้งสองก็มาถึงเมืองเล็กแห่งหนึ่งในกวางหลิง เว่ยอูเชียนยกมือป้องเหนือคิ้วมองไปยังธงป้ายร้านสุราที่โบกสะบัดอยู่เบื้องหน้าเราไปพักข้างหน้านั้นกันเถอะหลานหวังจีพยักหน้าทั้งสองจะเดินเคียงไปด้วยกันหลังผ่านเหตุการณ์ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมแห่งอินเมิ่งคืนนั้นแล้วเว่ยอูเชียนกับหลานหวังจีก็รอนแรมด้วยการพาเสี่ยวพิงกัวเดินทางออกล่ารัตติกาลไปทั่วทุกสารทิศดังคำกล่าวที่ว่ามิดูดายเหตุวุ่นวายได้ยินว่าที่ใดมีวิญญาณร้ายออกอาละวาดสร้างความวุ่นวายให้ชาวบ้านก็จะเร่งเดินทางไปตรวจดูและยื่นมือจัดการพร้อมทั้งถือโอกาสท่องเที่ยวสัมผัสเรียนรู้ขนบธรรมเนียมและความเป็นอยู่ของแต่ละท้องถิ่นเป็นเช่นนี้ตลอด3 เดือนปิดหูปิดตาไม่สนใจเรื่องราวในสำนักเซียนมีอิสระเสรีเป็นอย่างยิ่งพวกเขาเดินเข้าร้านสุราไปนั่งโต๊ะหลบมุมไม่สะดุดตาผู้คนเสมียนเข้ามาต้อนรับและสำรวจรูปลักษณ์กับบุคลิกของพวกเขามองกระบี่คู่กายข้างเอวหลานหวังจีและเลื่อนสายตาไปยังกุยตีตรงบั้นเอวของเว่ยอู่เชียน ในใจพลันนึกถึงบุรุษสองคนที่กลายเป็นข่าวแพร่สะพัดไปทั่วหลังจากพยายามชำเลืองมองสักพักค่อยสังเกตเห็นว่าลูกค้าท่านนี้สวมชุดขาวก็จริงแต่ไม่ได้คาดสายคาดหน้าผากสกุลหลานแห่งกูสู่สุดท้ายจึงไม่มั่นใจ เว่ยอูเชียนสั่งสุราหลานวังจีสั่งอาหารหลายอย่างเว่ยอูเชียนฟังเขาแจ้งรายชื่ออาหารด้วยเสียงทุ้มต่ำพลางใช้มือข้างหนึ่งเท้าแก้มส่วนอีกข้างสอดใต้โต๊ะใช้นิ้วพันสายคาดหน้าผากขาวสะอาดดุจหิมะเล่นด้วยใบหน้าประดับรอยยิ้มรอกระทั่งเสี่ยวเอ้อพระไปแล้วเขาจึงถามว่าสั่งอาหารเผ็ดมามากขนาดนี้เจ้ากินได้หรือหลานหวังจีหยิบถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นมาดื่มไปอึกหนึ่งแล้วพูดเสียงเรียบนั่งดีๆเว่ยเชียนบอกว่าในถ้วยไร้ชาหลานวังจีรินชาเต็มถ้วยยกขึ้นจ่อริมฝีปากใหม่อีกครั้งผ่านไปสักพักเขาจึงพูดขึ้นว่านั่งดีๆเว่ยอูเชียนถามข้ายังนั่งไม่ดีอีกหรือไงข้าไม่ยกขาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะหลังพยายามอดกลั้นสักพักหลานวังจีจึงเอ่ยเช่นนั้นก็อย่าวางไว้ที่อื่นเว่ยเชียนถามอย่างฉงนข้าวางไว้ที่ใดหรือหลานวังจี เว่ยเชียนพูดคุณชายรองสกุลหลานช่างมีข้อแม้เยอะเสียจริงเอาเช่นนี้ก็แล้วกันเจ้าสอนข้าเสียต้องนั่งอย่างไรหลานวังจีวางถ้วยชาลงมองหน้าเว่ยอูเชียนแล้วสะบัดแขนเสื้อกำลังขยับกายลุกขึ้นไปสอนเขาดีๆจู่ๆเสียงหัวเราะลั่นดังมาจากโต๊ะตัวหนึ่งกลางโถงใหญ่ คนหนึ่งในโต๊ะนั้นพูดอย่างสะใจข้ารู้อยู่แล้วว่าจินกงเหยาทำเช่นนี้ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกโค่นเข้าสักวันข้ารอวันนี้มานานแล้วในที่สุดก็ถูกเปิดโปง <laughs> กรรมดีกรรมชั่วล้วนแล้วแต่ต้องรับผลกฎสวรรค์สังสารวัฏฏะเที่ยงธรรมเสมอ ทันทีที่ได้ยินเว่ยเชียนก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างยิ่งทั้งน้ำเสียงและเนื้อหาที่คนผู้นี้บริภาษช่างคุ้นหูเขาเหลือเกินเพียงแต่เป้าหมายเปลี่ยนเป็นอีกคนจึงอดไม่ได้ที่เงี่ยหูตั้งใจฟังผู้บำเพ็ญเพียรรายหนึ่งในมือถือตะเกียบชี้โบชี้เบวิพากษ์วิจารณ์อย่างเมามันเหมือนที่โบราณว่าไว้ไม่มีผิดพวกคนเบื้องบนเหล่านี้หน้าฉากยิ่งดูสดใสหลังฉากกลับยิ่งโสมม มีผิดไม่มีใครดีสักรายพวกที่ถูกยกย่องว่าเป็นยอดคนเป็นวิญญูชนทั้งหลายมีคนไหนไม่สวมหน้ากากให้ผู้อื่นเห็นบ้างคนหนึ่งกระดกสุราเข้าปากและกัดเนื้อคำโตดื่มกินพลางพูดน้ำลายกระเด็นแต่จะว่าไปซื่อๆผู้นั้นแต่ก่อนเป็นคณิกาชื่อดังทว่าบัดนี้แก่ชราจนข้าจำไม่ได้เห็นแล้วชวนสำรอกกันตาจินกวงซ่านพนีหน้าอนาถสิ้นดี ไม่เสียทีได้กินกวงยาวคิดวิธีการเช่นนี้เล่นงานบิดาเขาจนขาดใจตายช่างเหมาะสมดีแท้สมควรแล้วข้าและแปลกใจนักว่าเหตุใดจินกวงเหยาไม่สังหารคณิกาเฒ่านางนั้นควรฆ่าปิดปากพยานเสียนี่เขาโง่หรือเปล่าเจ้ารู้ยังได้อย่างไรว่าเขาโง่เขาเป็นบุตรของจินกวางซ่านไม่ได้อาจเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมีรสนิยมพิเศษพิสดารเลยมีความสัมพันธ์ที่มิอาจแพร่งพรายกับสื่อนางนั้นก็เป็นไปได้ฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิข้าเองก็คิดเช่นนี้แต่ยังมีที่เขาลือกันว่าจินกงเหยาทำผิดศีลธรรมร่วมประเวณีกับน้องสาวแท้ๆทำให้เจ้าตัวตกใจจนป่วยเป็นโรคที่มิอาจบอกใครได้ต่อให้ต้องการอาจลงมือกระทำน่ะสิ ข่าวลือที่ไม่มีมูลพวกนี้เว่ยอูเชียนคุ้นเคยดีเป็นที่สุดเขานึกถึงเมื่อครั้งอดีตที่ผู้คนมากมายเล่าลือว่าเขาจับตัวสาวบริสุทธิ์นับพันนางมามั่วโลกีทั้งวันทั้งคืนที่รังมารบนเนินป่าช้าเพื่อฝึกบำเพ็ญมหาเวทวิชามารซึ่งฟังดูตลกหรือเขาคิดเอาเถอะเอาเถอะจะพูดอย่างไรก็ช่างถูกเอาไปลือว่าเป็นจอมมารบ้ากามอย่างน้อยยังดีกว่าถูกลือเป็นพวกนกเขาไม่ขัน คำพูดต่อจากนั้นยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าหูหัวคิ้วหลานหวังจีขมวดจนแทบจะเกยกันยังดีในตอนนั้นยังมีคนปกติมิอาจทนฟังต่อไปอยู่ด้วยคนผู้หนึ่งกระซิบเบาๆกระซิบว่าเบาๆกันหน่อยเถอะมิใช่เรื่องน่าฟังสักนิดคนอื่นที่หัวเราะลั่นหาได้สนใจไม่กลัวอะไรที่มีคนรู้จักพวกเราสักหน่อยถูกต้องละที่สำคัญตอนคนอื่นได้ยินแล้วจะเป็นอย่างไรจะควบคุมฟ้าควบคุมดินได้ยังควบคุมคนพูดจาผายลมอย่างนั้นหรือ เจ้าคิดว่าสกุลจินแห่งหลานหลิงในตอนนี้ยังเป็นสกุลจินแห่งหลานหลิงในอดีตอยู่อีกหรือไง คิดว่าจะไปปิดปากใครได้แน่จริงก็ใช้อำนาจอย่างเมื่อก่อนสิไม่เช่นนั้นหากไม่ชอบฟังก็อุดหูเสีย มีคนหนึ่งพูดตัดบทเอาละเอาละคุยกันแต่เรื่องพวกนี้ไปทำไมรีบกินข้าวเดือดต่อยให้ตอนจินกงเหยามีชีวิตอยู่จะก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้ เวลานี้ก็ได้แต่ตีกับเนี่ยมิงเจียอยู่ในโลงแล้วข้าว่าต้องสาหัสแน่ศัตรูเจอกันต้องตีกันให้ตายไปข้างหนึ่งทั้งศพและกระดูกของเขาก็ถูกเนี่ยมิงเจียจับหักเสียป่นปี้ นั่นน่ะสิข้าไปร่วมมหาพิธีผนึกโลงมาด้วยพลังอาฆาตโอบล้อมโลงศพนั้นไว้อย่างรุนแรงหนาแน่นมาก รัศมี1 ลี้โดยรอบแม้แต่หญ้ายังไม่ขึ้นสักต้นข้าสงสัยนักว่าโลงศพนั้นจะปิดผนึกพวกเขาไว้ได้ถึง100 ปีจริงหรือ จะผนึกไว้ได้หรือไม่จะเป็นต้องให้เจ้านั่งกลุ้มใจด้วยหรือเป็นเรื่องตระกูลใหญ่พวกนั้นต้องปวดหัวต่างหากถึงอย่างไรสกุลจินแห่งหลานหลิงก็ถือว่าจบสิ้นแล้วเรียกได้ว่าพลิกชะตาฟ้าอย่างแท้จริงแต่ในมหาพิธีผนึกโลงเจ๋ออูจินยิ่งมีสีหน้าย่ำแย่มาก จะไม่ย่ำแย่ได้อย่างไรในโลงนั้นบรรจุพี่น้องร่วมสาบานของเขาไว้ถึง2 คนอนุชนในตระกูลก็เที่ยวไปไหนมาไหนกับศพอหิตตนหนึ่งทั้งวี่ทั้งวันล่ารัติการยังต้องให้ศพอหิตมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ มิน่าเล่าเจ๋ออูจีนได้เก็บตัวฝึกฝนฝึกตนตลอดทั้งวันขืนหลานหวังจียังไม่รีบกลับไปข้าว่าหลานชีเหรินก็ได้แหกปากร้องด่าลั่นถนนแล้วหลานหวังจี เงียบ เว่ยเชียนหัวเราะกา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 กโต๊ะฝ่ายโต๊ะนั้นยังวิพากษ์วิจารณ์ต่อจะว่าไปมหาพิธีผนึกโลงครั้งนี้ทำให้ข้าต้องประเมินใหม่เนี่ยไว้ซังสามารถจัดงานได้ไม่เลวเลยที่แรกตอนเขาเป็นฝ่ายขันอาสาข้ายังนึกว่าเขาต้องทำเละไม่เป็นท่าแน่ถึงอย่างไรก็เคยได้ฉายาถามอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่างมาก่อนนี้ข้าเห็นด้วยใครจะรู้ว่าเขาสามารถจัดงานได้ดีเยี่ยมไม่น้อยไปกว่าหลานฉีเหรินเลย ฟังพวกเขาแตกตื่นตกใจเว่ยอูเชียนก็คิดแค่นี้จะไปนับประสาอะไร นับต่อจากนี้อีกหลายสิบปีไม่แน่ว่าประมุขสกุลนี่แห่งชิงเหอท่านนี้จะค่อยๆเผยพรมนำความประหลาดใจมาสู่ผู้คนทั่วล่าได้มากกว่านี้อีกอาหารมาแล้วสุราก็มาแล้วเช่นกันเว่ยอูเชียนรินจนเต็มจอกแล้วละเลียดลิ้มรสทันใดนั้นเองก็มีเสียงเด็กหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้นว่าตกลงว่าแท้จริงแล้วตราพยัคฆ์ทมิฬอยู่ในโลงศพนั้นหรือไม่ในร้านสุราพันเงียบกริบในบัดดลผ่านไปสักพักคนผู้หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นเรื่องนั้นใครจะไปรู้ บางทีอาจอยู่กระมังหากจินกวงเหยาไม่เก็บตราพยัคฆ์ทมิฬไว้กับตัวจะไปเก็บไว้ที่ไหนได้แต่ก็ไม่แน่นะไม่ใช่ว่าเวลานี้ตราพยัคฆ์ทมิฬเป็นเพียงเศษเหล็กชิ้นหนึ่งเท่านั้นหรอกหรือไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วนี่เด็กหนุ่มคนนั้นนั่งโต๊ะเดี่ยวเพียงลำพังกอดเก้าอี้ไว้ในอ้อมแขนขณะถาม โลงศพนั้นจะแข็งแรงทนทานจริงหรือหากมีคนนึกครึ้มอยากดูว่าตราพยัคฆ์ทมิฬอยู่ในนั้นไหมจะเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นคนพูดเสียงดังว่าใครจะกล้าสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอสกุลหลานแห่งกูซูและสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งต่างส่งคนไปเฝ้าล้อมสุสานนั้นใครมันจะยังกินดีหมีหัวใจเสือกล้ากระทำการอุกอาจ สกุลจินเนี่ยล่มสลายไปแล้วเนาะทุกคนต่างคล้อยตามเด็กหนุ่มไม่ได้เอ่ยคำใดอีกเพียงยกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นดื่มอึกหนึ่งครั้งจะล้มเลิกความคิดไปแล้วทว่าแววตากลับยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแววตาเช่นนี้เว่ยเช่นเคยเห็นมันบนหน้าของใครหลายคนและเขาก็รู้ว่าจะต้องไม่ใช่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายแน่ล้างออกจากร้านสุราเว่ยเช่นก็นั่งบนหลังเสียวพิงกัว ชื่อลาเนาะ โดยมีหลานหวังจีจุงสายมาเห็นพาเดินไปข้างหน้าขณะนั่งโยกไปมาเบาๆอยู่บนหลังลาน้อยเว่ยอุเชียนหยิบขลุ่ยออกมาจากข้างเอวนำขึ้นมาจ่อริมฝีปากเสียงขลุ่ยกระจางสายดุจสกุณาโบยบินข้ามท้องฟ้าหลานหวังจีชะงักข้าวสดับฟังอย่างเงียบงัน เป็นเพลงเขาร้องให้เว่ยอุเชียนฟังตอนถูกขังอยู่ก้นถ้ำเต่าดำมฤตยูนั่นเองและคนเพลงที่หักที่หลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ผีบันดลเทพบันดาลให้เว่ยอูเชียน เป่าเพลงนี้ออกมาบนเขาพระสังกัจจาจนให้หลานวังจีแน่ใจในตัวตนที่แท้จริงไม่จบเพลงเว่ยอูเชียนขยิบตาซ้ายให้หลานวังจีว่าเป็นเช่นไรข้าเป่าได้ไม่เลวเลยใช่ไหม หลานวังจีผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่าหาได้ยากหาได้ยากยิ่งนักเว่ยอูเชียนรู้ดีคำว่าหาได้ยากที่อีกฝ่ายเอ่ยหมายถึงนานๆความจำของเขาดีอย่างหาได้ยากสักครั้งจะอดหัวเราะไม่ได้เจ้าอย่าเก็บเรื่องนี้มาเป็นอารมณ์นักเลยที่ผ่านมาข้าผิดไปแล้วแบบนี้เจ้ายังไม่พอใจอีกหรือแต่จะว่าไปที่ข้าความจำไม่ดีต้องโทษท่านแม่ข้า หลานวังจีถามเพราะเหตุใดเว่ยอุเชียนเท้าแขนบนหัวลาเสียวพิงกัวกรวงฟุยฟื้นอดีตในมือเล่นขณะเล่าท่านแม่เคยสอนว่าให้จำเพียงสิ่งที่คนอื่นทำดีต่อเจ้าอย่าไปจำว่าเจ้าเคยทำดีต่อใครในใจคนเราไม่จำเป็นต้องเก็บสิ่งต่างๆไว้มากมายป่านนั้นเช่นนี้ถึงจะสามารถมีความสุขและเป็นอิสระ นี่เป็นหนึ่งในเรื่องราวอันน้อยนิดเกี่ยวกับพ่อแม่ที่เขาสามารถจำได้ความคิดล่องลอยไปไกลสักพักก็ถูกเว่ยอูเชียนดึงกลับมาครั้นเขาเห็นหลานหวังจีกำลังจ้องมาที่ตนอย่างจดจ่อ จึงเอ่ยขึ้นท่านแม่ยังบอกอีกว่าพอเห็นเว่ยอูเชียนลังเลไม่พูดต่อให้จบหลานวังจีจึงถามว่าบอกว่าอะไรเว่ยอูเชียนกระดิกนิ้วเรียกอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเคร่งขรึมหลานวังจีขยับเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดเว่ยเชียนยังโน้มตัวลงมาพูดข้างหูเขาบอกว่า เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว คิ้วของหลานวังจีกระตุกเล็กน้อยขณะเขาจะเอ่ยปากเว่ยอูเชียนก็ชิงพูดก่อนไม่รู้จักอายไม่จริงจังเพ้อเจ้อไร้สาระบ้าบิ่นและพูดจาเหลวไหลถูกต้องหรือไม่เอาละเอาละข้าช่วยว่าแทนเจ้าแล้วไปไปมาก็ไม่อยู่แค่ไม่กี่คำยังเหมือนเมื่อก่อนไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆและข้าเป็นคนของเจ้าเช่นกันเราเสมอกันได้หรือไม่หากจะเทียบความปากไว หลานหวังจีเทียบเว่ยอูเชียนไม่ติดไปตลอดกาลจึงเพียงพูดเสียงเรียบว่าเจ้าว่าได้ก็คือได้ เว่ยอูเชียนกระตุกบังเหียนลาน้อยและเอ่ยว่าแต่พูดตามตรงเพลงนี้ข้าตั้งชื่อ80กว่าชื่อแล้วยังไม่มีชื่อที่เจ้าพอใจสักชื่อเลยหรือหลานหวังจีตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่มีเว่ยอูเชียนเอ่ยไฉนจึงเป็นเช่นนี้ข้ารู้สึกว่าบทเพลงสัญญารักหลานจ้านเว่ยอิงออกจะดีหลานหวังจีไม่พูดอะไรส่วนเว่ยเชียนยังจ้อไปเรื่อยหรือจะเอาเป็นบทเพลงหานกวางอีหลิงทุกวันก็ไม่เลวพอได้ยินชื่อแล้วรู้ทันทีว่ามีเรื่องราวดูเหมือนหลานหวังจีไม่อยากได้ยินชื่อใหม่ๆใดๆอีกต่อไปจึงโพล่งขึ้นมี เว่ยเชียนถามว่ามีอะไรหลานหวังจีตอบว่าชื่อเว่ยเชียนถามอย่างแปลกใจมีถ้ามีเจ้าบอกข้าแต่แรกสิว่า มันมีชื่อเพลงว่าอะไรทำไมเจ้าไม่ยอมบอกข้ามาตลอดให้ข้าช่วยเจ้าคิดอยู่ได้ตั้งนานสิ้นเปลืองสติปัญญาและความฉลาดของข้ายิ่งนัก นิ่งงันไปพักหนึ่งหลานหวังจีจึงพูดขึ้นว่าลืมอิจฉาเว่ยเชียนร้องหาหลานหวังจีกล่าวว่าเพลงชื่อว่าลืมอิจฉาเว่ยอูเชียนเบิกตาโตผ่านไปสักพักเขาก็มุมมือกุมท้องหัวเราะรั่น มิน่าล่ะเจ้าถึงไม่ยอมบอกข้ามาตลอดที่แท้เป็นเพราะแอบตั้งชื่อนี้ไว้นี่เองทั้งยังโจ่งแจ้งถึงเพียงนี้เจ้านี้ไม่เบาเลยนะหลานจ้าน ตั้งชื่อไว้ตั้งแต่เมื่อใดการ หลานหวังจีคล้ายเดาตั้งแต่แรกเลยว่าเว่ยอูเชียนต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นนี้จะมองอีกฝ่ายหัวเราะงอหาอยู่บนหลังเสียวพิงกัว และได้แต่ส่ายหน้าเล็กน้อยสีหน้าดูคล้ายระอาแต่ว่ามุมปากกับยกยิ้มบางไร้ซุ้มเสียงในตาเองก็มีละลอกขึ้นสีจางแผ่ขยายเป็นวงกว้าง เขายกมือประคองบั้นเอวเว่ยอูเชียนป้องกันให้พระท่าพลัดตกจากหลังลานานมากกว่าเว่ยอูเชียนจะหัวเราะจนน้ำใจเว่ยอูเชียนกล่าวเสียงขรึมลืมอิจฉาวิเศษยอดเยี่ยมที่สุดข้าชอบถูกต้องแล้วสมควรแล้วที่ตั้งชื่อนี้ลืมอิจฉา ชื่อภาษาจีนคือหวังเชี่ยน ซึ่งมาจากคำว่าหวัง เป็นคำเดียวในชื่อของหลานหวังจี แปลว่าลืม ส่วนคำว่าเชี่ยน เป็นคำเดียวในชื่อของเว่ยอูเชี่ยน แปลว่าอิจฉาอ๋อ <laughs> ก็เอาชื่อสองคนมาตั้งเป็นชื่อเพลง หลานวังจีผู้สีหน้าปราศจากคลื่นอารมณ์ข้าก็ชอบเช่นกันเว่ยอุเชียนเอ่ยว่าฟังดูสง่างามเที่ยงธรรมมีความเป็นสกุลหลานแห่งกูซูยิ่งนักข้าคิดว่าสมควรเก็บไว้ในหนังสือรวมเพลงของตระกูลพวกเจ้า เรียกร้องลูกหลานสกุลหลานแห่งกูซูทุกคนต้องฝึกบทเพลงนี้หากพวกเขาถามว่าหานกวงจินชื่อเพลงนี้ตีความอย่างไรเจ้าก็บอกพวกเขาว่าเพลงนี้มีที่มาเช่นไรเมื่อได้ยินอีกฝ่ายเริ่มพูดจาเพ้อเจ้อหลานวังจีก็จูงเซียวพิงกัวออกเดินโดยมีเว่ยเชียนนั่งอยู่บนนั้นจับเชือกเส้นเล็กไว้ในมือแน่นมุ่งหน้าเดินไปตามทางเว่ยอุเชียนถามว่า ถัดจากนี้พวกเราจะไปที่ไหนนานแล้วที่ไม่ได้ดื่มจักรพรรดิแย้มสวนหรือพวกเรากลับกูซูกันดีไปเที่ยวเมืองฉายอีกันก่อนสักรอบดีหรือไม่หลานวังจีตอบว่าดีเว่ยเชินเอ่ยว่าผ่านมานานหลายปีขนาดนี้ห้วงนาทีนรกนั้นคงถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วกระมังหากท่านอาเจ้ายอมฝืนใจพบหน้าข้าได้เจ้าก็นำ ข้ากับสุราเหล่านั้นไปเก็บซ่อนไว้ในห้องเจ้าหากเขาทนเห็นหน้าข้าไม่ไหวเราก็ไปที่อื่นกันได้ยินว่าพวกซือจวยกับเวินหนิงไปล่ารัตติกาลด้วยการสนุกไม่น้อยร้านวังจีตอบว่า เว่ยเจิ้นพูดต่อแต่ได้ยินมาว่ากฎประจำตระกูลหลาน ของสกุลหลานแห่งกูซูปรับปรุงแก้ไขฉบับใหม่และข้าสงสัยว่าศิลาจารึกวินัยหน้าภูเขาตรงประตูทางเข้าตระกูลพวกเจ้ายังมีที่ว่างให้เขียนเพิ่มอีกหรือลมสายลมเย็นฉ่ำพัดโชยมาเสื้อคลุมของทั้งสองพลิ้วไหวเป็นระลอกขึ้นดุจสายน้ำฤดูวสันต์เว่ยเชินยืนรับลมขณะมองแผ่นหลังหลานหวังจีเขาหรี่ตาอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิตอนนี้นักค้นพบด้วยความประหลาดใจว่าตัวเองสามารถนั่งบนหลังสิวพิงกัวด้วยท่าพิสดารแปลกใหม่นี้โดยไม่ล้มลงได้ นี่เป็นเพียงเรื่องไร้สาระเล็กๆเรื่องหนึ่งเท่านั้นแต่เขากลับทำเหมือนค้นพบเรื่องแปลกใหม่น่าสนใจจนต้องรีบเล่าหลานวังจีฟังทันทีหลานจ้านดูข้าสิดูข้าเร็วเข้าเช่นเดียวกับในอดีตเว่ยอุเชียนเรียกหลานวังจีด้วยใบหน้าแต้มรอยยิ้มและหลานวังจีเองก็หันไปมองจากนี้ไปจะไม่ละสายตาไปไหนอีก จบบริบูรณ์ ยังมีเล่มพิเศษอีกหนึ่งเล่มนะครับจะเพิ่งหนีไปไหนล่ะเล่มพิเศษนี่ก็ กี่หน้าเนี่ย300หน้าโอเคขอบคุณครับ